ไปดูความคืบหน้าคดีของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่มีการเรียกรับสินบนจากข้าราชการหน่วยงานในสังกัดเพื่อแลกกับการโยกย้ายตำแหน่งนะคะซึ่งหลังจากที่ตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปนะส่งสำนวนมาที่ปปชแล้วล่าสุดเนี่ยปปชเขาบอกว่าสั่งให้มีการไต่สวนแล้วคดีนี้จะมีพยานเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน
ครับ
กลุ่มแรกก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่กระทำความผิดอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะโดยนายนิวัฒชัยเกษมมงคลค่ะ เลขาธิการปปช ก็บอกนะคะว่าการไต่สวนเนี่ยจะเป็นแบบกรรมการไต่สวนมีกรรมการปปชสองคนลงมาเป็นองค์คณะซึ่งก็จะนัดประชุมเพื่อวางแผนกำหนดการไต่สวนพยานหลักฐานว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างแต่ก็เชื่อว่าพนักงานสอบสวนรวบรวมมาได้พอสมควรแล้วโดยเฉพาะพยานหลักฐานที่ปรากฏในวันที่เข้าไปจับกุม ซึ่งก็มีหลักฐานรายชื่อที่มีความชัดเจนแล้วก็ตำรวจเนี่ยส่งมาให้ปปชแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่ได้จากปากพยานบุคคล ส่วนการให้ปากคำของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าจังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะซึ่งทางปปชเนี่ยจะตรวจสอบอีกครั้งว่าข้อมูลที่พนักงานสอบสวนรวบรวมนั้นครบถ้วนหรือไม่อย่างที่บอกไปค่ะพยานที่ให้ปากคำเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิดอาจจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยก็ถือว่าเป็นการให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจะได้ตำแหน่งหรือผลประโยชน์ของตัวเองกลุ่มที่สองก็คือเป็นพยานที่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งการให้การก็จะเป็นประโยชน์จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองแล้วก็หน่วยงานของตนเองด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละค่ะคิดถึงผลดีผลเสียก่อนคิดจะกลับคำให้การเพราะว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีการให้การเท็จก็จะมีความผิดตามกฎหมายขณะเดียวกันก็มีกฎหมายในเชิงป้องกันนะคะหากใครให้การเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถชี้ช่องเอาผิดกับผู้กระทำผิดได้ก็จะกันไว้เป็นพยานโดยที่ไม่ถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและก็อาญาค่ะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
เพราะฉะนั้นการให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานของท่านเองด้วย มันจะได้คลีน แต่ถ้าท่านให้การเท็จและไปพิสูจน์ได้ว่าให้การเท็จ มันก็มีความผิดตามกฎหมาย ให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งปปชเองพนักงานเจ้าหน้าที่เราเองเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมนะฮะในตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ถ้อยคำเท็จก็มีโทษทางอาญา ก็อยากจะว่าให้ท่านไปพิจารณาเลือกว่านะครับว่าความรับผิดแบบไหนที่ท่านต้องการ นะครับบุคสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับ เพราะวันนี้มันก็ปรากฏมาหมดแล้ว นะครับ ถ้าท่านคิดว่าจะปิดบังจะเบี่ยงเบนประเด็นข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับผมคิดว่าในรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆนี่มันปรากฏเรื่องซื้อพระเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับ มันให้โอนทางไหนอย่างไรทำไมต้องจ่ายเงินสดท่านต้องตอบให้ได้ นะเงินที่ท่านมาจากไหน วันนี้ท่านอาจจะเตรียมตอบแล้วก็ได้ แต่ถามว่าไอ้เรื่องที่มันแต่งขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันก็คือข้อเท็จอยู่นั่นนะนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้อะไรคือข้อจริง อะไรคือข้อเท็จนะครับ